มาพี่น้อง ครบ มันไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะ เมื่อวานนี้จุด 4 โมง เผาไม้ใหญ่ประมาณนี้ ตอนนี้ 4 โมงเช้า 4 โมงเช้าก็ปิดได้ เอาให้ขาวแบบนี้เลยนะ นี่ถ้าเราเผาไม้ใหญ่ แบบนี้เลย รอบๆ นี่ร้อนหมดแล้ว นี่เลย เอาแบบนี้เลย ถ้าใครจะเผาไม้ใหญ่ ควันนี่ใส ควันไม่เหลือ เนี่ย พวกนี้ คือยาง ให้ยางไม้มันหมดอะ รุ่นนี้ รุ่นนี้นะ เอาให้ท่อใสไปเลย ไม่ต้องไปจับดูเลย รู้เลยว่าไม่มีควัน บ่าย 3 10 กว่าชั่วโมงอะ อันนี้เร็วหน่อย เพราะว่าเปิดหรี่ไว้ เอ้ย เปิดไอ้ท่อตรงรูนี้ไว้ คือเราต้องลองด้วยตัวเองนะ เผาบ่อยต่อบ่อยเราก็จะรู้ละ ตอนเราเปิดเตาแล้วเรา ควันระดับนี้เราเผา ไม้ประมาณนี้เราเผา เราเคยปิดกี่ชั่วโมง แล้วมันสลายไม่หมด คราวหน้าต่อไปเราก็จะเพิ่มเวลาประมาณนี้นะ เห็นไหม จางจนไม่เห็น แต่ว่าร้อนหมดเลยนี่ คือพยายามเอาไม้นี่ใส่ลงไปให้มันเสมอเสมอกัน อย่าให้มันต่างกันมาก ถ้ามันไม่ต่างกันมาก มันจะพอดีนะ ไม้เราจะได้ไม่เสียทิ้ง แต่ไม้แห้งมากๆ ไม้เปียกสักนิดหนึ่ง ไว้ข้างบน ไม้ที่ชื้นก็จะสลายพอดี แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะครับ ปิดเตาก่อน ลงไป หาเนี่ยมาปิด ปิดมา อุ๊บ มาเยอะ มาเยอะ ดูอีกรอบ ดูอีกรอบ นี่แหละ ขาวจั๊วะเลย ถ้าเป็นไม้เล็กไม่ต้องขนาดนี้นะ เอาพอยางเยิ้มๆ ถ้าเป็นไม้เล็กเนี่ย ไม้พวกเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่เหลือ เนี่ย ไม้แบบเนี้ย เอาให้เห็นยาง แต่อย่าเอาให้ขาวแบบนี้ เดี๋ยวไม้จะไม่เหลือ แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่ต้องเอาให้ขาวอย่างนี้ มันจะได้สลาย มันจะได้แตกออกจากกันนะ ไม้ก็ไม่มีควันเนี่ยถ้าเป็นไม้ใหญ่ นะครับ แค่นี้แหละ คนไม่รู้ไม่รู้จริงๆเด้ ปิดตอนไหนเอาเผาไปแล้ว เขาเลยมาทำซ้ำบ่อยๆ ตรง ความสำคัญมันก็ นี่แหละ ตรงสังเกตตรงตอนปิดเตานี่แหละ คนไม่รู้ตรงนี้ จะได้ไม้น้อยไม้มาก ก็ตรงนี้ก็เป็นความรู้อีก ของผู้เผานะ การคาดคะเนของผู้เผา เดาถูกบ้าง เดาผิดบ้าง แล้วแต่จังหวะเหมือนกันพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่ว่าจะเป๊ะตลอดไปนะลองดู นะครับ กลัวพี่น้องได้ไม้ไม่เยอะนะ เผาบ่อยต่อบ่อยมันก็จะชินไปเอง เตาเท่านี้แหละ เตาที่ผมทำเลย สำหรับภาคครัวเรือนเราธรรมดานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพี่น้องเผื่อคนที่เขาเพิ่งเข้ามาดูเขาไม่ได้ดูนะ ขอบคุณครับ